ชอบแบบขาวๆตัวเล็กๆบางๆทำไมไม่ไปจีบเห็ดเข็มทองล่ะคะ <laughs> อีดอก
โอ้อยู่ด้วยกันสามคนนะ
กูเป็น
โอ้มึงอยู่คนเดียว
เอ็กโซ feeling เอ็กโซ รู้เลยติ่งอะไรเธอ
บ๊อบบี้บราวน์ติ่งบ๊อบบี้บราวน์
จริงติ่งบอบบี้บราวน์แล้วก็ติ่งงงยิงงงยิง เงียบมากเลยอะ
กูซ่อมอยู่กับเคสใส่มงกุฎอุ้ย อุ้ยมันเนิร์ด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 กูเห็นในบ้านเหลี่ยม โอ้
อุ้ยมีรักวัวกลัวตาล
เลมอนเน ชั่นไปแล้ว ไม่นะมันเลมอน เลชั่นนี่หว่า จะได้ละเครื่องหนึ่ง
กูยังไม่เริ่มซ่อมเฮียอะไรเลยอุ้ยทำเครื่องพังด้วยเธอ
รายการเจ้ามึงเพิ่งเริ่มซ่อมเหรอ
<laughs> ใช่เพิ่งเริ่มซ่อมแล้วก็ทำเครื่องพังเพราะว่าเครื่องกระตุกไม่หยุด
รายการหน่องจิววิ่งมาหา
อ๋อกูต้องทำลาย ผมต้องทำลายตะขอด้วยนี่นา ผมทำลายไม่รู้ทำลายไปก่อนชอบชอบ
กูอยู่ใกล้มากรอช่วยได้แต่ว่าไม่มีบอลลูกไทม์
มีโทเทมไฟอ่ะ แง่ปะ
แงะเลยก็ได้
เขามาหากูไม่หามากู ปรากฏพระที่ดินผีสิมพามพาม
อันนั้นก็จะสนุกนิดหน่อย
ไม่น่ามั้ง
เพราะกับกูยังไม่ได้เช็คก็มีรูหรือเปล่าอ่ะ เออไม่ใช่ที่บีทีซีอย่างน้อย
โมลี่ปลอมเหรอ
เป็นไปได้อะ กูรอช่วยเคสอยู่
ใช่กูซ่อมเครื่องน่ะ กลัวตายนะคือแบบว่าซ่อมช้าลงเยอะเยอะมาก
เขาไปหาพวกมึงอยู่นะอ๋อไม่เขา
ใกล้เสร็จแล้ว
ไม่มีบาร์บีคิวมั้งเอ๊ะมีหรือมั้งไม่รู้อะแต่ไปอยู่ กูไม่รู้ว่าจิว self-care หรือว่าเป็นคิดอยู่
ผมช่วยคุณได้
อ๋อมี Sloppy Butcher นี่หว่า
คิวอะไรปะ
อยู่อะไรก็ได้
อุ้ยมาเขามาแมวเด้งแมวเด้งแมวเด้งเนาะ
เขาเขาไล่ไล่เคสอยู่ข้างนอกอะ เออโอเคจิวนี่น่าจะเป็น self-care กูเห็นเกาะพุงมานานแล้ว ยังไม่เสร็จเลยเด็ด อ๋อไม่นั่นเคสนี่หว่า ซ่อมนี่เลยก็ได้มั้ง
แมวก็เด้งเรื่อยๆนะคะ
มีคนวิ่งอยู่แถวนี้อะเอ่อจิว เกาพุงอยู่เหมือนจะโดนไล่อยู่ใช่ อยู่ป่าไม้ อยู่โดด <laughs> โดดหน้าต่าง
มีพันธะเหรอ
ใช่กูมี <laughs> มึงคิดว่ากู telepathy ตลอดเลยไง <laughs> เขากำลังวิ่งมาทางเราแหละ ใช่เขาอยู่ข้างเราเลยนะ อุ้ย ต้อง commit แล้วปะ เดี๋ยว commit ไม่ได้เขาจะโดนเขาจะตีกู
โอ้ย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 
เขาหามึง
ไม่หรอกเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้กระตุก
จุกก่อนนะจุกก่อนนะ กูอยากได้เครื่องนี้มากเลย
โอ้ย เธอมันไม่โดน
เขาไม่ฮุกอยู่นะเขาไล่กูอยู่นะ
นั่นนะกูกำลังฮิวให้
อ๋อน่าจะกลับละกลับละ
Exo Feeling
มึงอาจจะต้องไปช่วยเพราะว่ามึงมีบอลลูนถาม
แต่ว่าเพื่อนเคสไปแล้ว
มึงอยู่ใกล้เอาเพื่อนเฮดไปแล้วเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ย กูไปช่วยได้
กูวิ่งไปอยู่เหมือนกันอะ
กูก็วิ่งไปอยู่เช่นกัน
อ๋อ Exo Feeling โดนไล่แล้วเดี๋ยวกูจะได้ฮิวเร็ว
ฮิวเลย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 
กูปากูอด
โอ๊ย ทำไมเน็ตเหี้ยจังวะกระตุกไม่ไหวขอโทษ
แต่เพื่อนจิวจะตายห่าแล้วอะ
มีเครื่องตรงไหนบ้างวะ
มีเครื่องรีบแมปตรงนี้ที่กูอยู่แต่ว่า อืมแล้วตรงนี้โคตร dead zone เลยมันไม่มีเฮียอะไรให้กูวิ่งเลย
เอาไอ้เหี้ยเคส กูกูเคส เฮ้ยแต่กูครั้งแรกกูครั้งแรก
อืม
ไม่สปรินต์อุ้ยตรงนี้สามเครื่องตรงนี้เลยแน่
โอ้ my god กูซ่อมเครื่องคะแนนเต็มแล้วอะ
เครื่องคะแนนเต็มเช่นกัน มันมีในบ้านเหลี่ยมอ่ะแล้วก็อันนั้นอ่ะที่เราที่เราที่ซ่อมเครื่องกันอยู่อ่ะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้ก็มีอีกอันนึง
ใช่เอาเขาไม่ไล่มึงแล้วเหรอ
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูกูฮิวมึงก่อนกูมีฮิวเร็ว
กูไปต้องไปบ้านเหลี่ยมอ่ะไม่งั้นตรงนี้ก็คือเขาโซนได้เอ้ยมันมันก็ต้องมีอีกเครื่องปะวะ
อื ม ต้องมีแหละ ไม่รู้อะคือกูแบบไปได้วิ่งรอบแบบขนาดนั้นนะกูไม่รู้ว่าแบบอยู่ไหนไอ้นี่อยู่ไหนบ้าง
จะ มันมีในบ้านเหลี่ยมอันหนึ่งนอกบ้านเหลี่ยมอันหนึ่ง กูว่าน่าจะแถวนี้แหละ นู่นไง
โอ้ยเออใช่นั้นแฟตไมล์มั้งนะ เขาไปหามึงอยู่อะอุ๊ยอ้าวเสร็จแล้วเหรอเร็วว่ะ
กูว่า
โอ
ว่าแล้ว
้ my god
ว่าแล้ว ไม่เชิงว่าซูมนะแต่เล็งแบบจะเอาแน่ๆอะแต่ผมครั้งแรกนี่เปิดไปเลย
<laughs>
หาได้
อืม เดี๋ยวกูไปเปิดประตูก่อน
มัน
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยปังปัง
ปังมากปังมากครั้งนี้ดีมาก
จริง เพื่อนตานี้ดีเพื่อนตานี้ดีกูชอบเพื่อนเคสกับเพื่อนจิวอยู่ตอนนี้ ถึงเพื่อนจิวจะวิ่งใส่กูบางทีแต่ว่ากูว่า
เป็นจิ
overall โอเค
เคส มึงมีบอลโลไทม์ไหม โอ้ยมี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 
กูเอ๊ะ มีเหรอปังปังกูเปิดบ้านเหลี่ยมอยู่กูเปิดบ้านเหลี่ยมอยู่
รู้ด้วยว่ามี Borrowed Time
อุ้ยอ้าวเขาเปิดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งนะอันเนี้ยกูไม่ได้เปิด
แม็ก ไม่ไม่เขาอยู่กับกู เขาอยู่กับกู เขาอยู่กับกูเขาเขานับเวลา Borrowed Time อ่ะ
รายการอ่ะ เขามอง <laughs> อยากได้มากเลยเหรอคะ
อยู่ตรงไม้อยู่ตรงไม้ อยู่ตรงไม้อ่ะ
แต่คือเขามองมึงอ่ะ
เดี๋ยว ใช่
มึงฮิวตัวเองไปก่อนนะ
เขารู้ว่าว่าทุกคนมี Borrowed Time
กูไม่มี ฮิวเสร็จยัง
แป๊บหนึ่งยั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 ง
อ่ะ อ๋อเมื่อกี้ดอกแฟต
เฮ้ย ทำไม
กูล้มเร็วไป
ทำไมอ่ะ
กูล้มเร็วไปกูล้มเร็วไป กูล่อให้อยู่เขาจะมาหากูหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ
เคส เคส กูแค่ขอร้อง ทำไมทำไมมันกระตุกแบบนี้ล่ะเธอ เธอ sprint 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 ของเรา อุ๊ย Exo the feeling
เขาจะมาไล่หนึ่งนี้ไหมเนี่ย
คุย
ไม่พวกพวกเราจะไปทิ้งเคส
กูหลุดอ่ะ
เอ้า เอ้ามึงหลุดเหรอ
แคลสเชี่ย เว้ย จะได้แต้มเยอะมากเลยนะครั้งเนี้ย
จริงตามเมื่อกี้แต้มเยอะมาก
เวรกรรม มึงอัดไว้ใช่ไหม
จิวจิวกูอ่านไว้ จิวมีบอลลูทามเปล่าวะ
ไม่รู้แต่ว่ามีเคสมีกูที่มี
เคสไปเลยเคสไป
น่าจะต้องแทงกัน
เออกู
แต่ผม <laughs> บอกเขาว่า another case so sorry ใครเล่น Phasmophobia อยู่วะ มิกกี้เล่นอยู่
<laughs> อีเค เมื่อกี้เดทฮาร์ดออกด้วย โอ้ยเฮียมึงหลุดอ่ะเมื่อกี้กูสาห์ตามนี้โคตรปังอ่ะ
เสียดายอะ
คะแนนโคตรเยอะด้วยอ่ะ
มึงต้อง ใช่ไหมกูว่าเราก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะ
เออ กูคะแนนสองหมื่นสามอ่ะ
งั้นกูต้องสองหมื่นนิดๆแล้วปะ
เคสเคสสองหมื่นหกอ่ะ แล้วก็แบบเอ่อใครวะ
กูว่ากูสองหมื่น
จิลสองหมื่นหนึ่งฆาตกรก็สองหมื่นหนึ่ง รายการอ่ะฆาตกรมีทั้งโนวันมีทั้งโมลีปอมรายการมาก
กูว่ากูพอ แต่เราแคะโมลิปลอมไปนี่บอกกูแคะ
จริงใช่มึง